สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ พากันมาเบิ่งควายกันค่ะ เลี้ยงเลี้ยงบ่ได้ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงทงนะคะ เลี้ยงไกลๆนะคะ เลี้ยงข้างรั้ว เลี้ยงข้างบ้าน กินหญ้า ให้มันเป็นเปลี่ยน ให้มันเป็นเปลี่ยน กัดหญ้านะพวดพวดโอ้พอดีแปลนเลยหญ้าค่ะ ไม่ได้ตัดยากเลยกินพวดพวด หญ้าแห้งยาว แปลนเลย บางหันหกขนาดเลย วันนี้แปลนแบบนี้ ถ้าตัดกะขึ้นกะ กินหวานๆอ่อนๆอีกแล้ว
อันนี้อันปล่อยให้กินเลย
ปล่อยให้กินมาต้องตัดยาก โอ้ยตัวนี้
เอาหญ้าอยู่นี่ยังแปลนเลยบ่
จะลุ้นเลยจะลุ้นได้ลูกอีกสิตัวเมียตัวผู้
แต่เอียนมัน
ลุ้นตัวนี้อีกอีหมันว่าแต่อีหมันมาสันที่แท้มันมีลูกตลอด ที่แรกหามันเป็นหมันแล้วบ่ออกเนาะ
ได้มันอย่างน้ำกินได้
บัดนี้ก็เลยอัน
ขึ้นมึงอย่าหัวซุกขึ้น มันกินได้อยู่บ่
ว่าแต่เป็นหมันบะห้าขวบวันนี้ให้ได้จนได้หกตัวหกตัวในท้องพอได้ว่าซั่น ท้องอ่าง แต่ส่วนสูงนะบ่บ่ห้าวแม่ของอันก้าวเจริญ แม่ก้าวเจริญน่ะจะสูงกว่าร้อยสี่สิบห้า แม่ก้าวเจริญน้อยค่ะตัวนี้ร้อยประมาณร้อยสามสิบแปด
ก็ให้มันกินหญ้าไปเลยนะ
เพิ่งจะสี่โมงค่ะ กินหญ้าก่อนค่ะ อย่าให้มันเป็นเปนก่อนค่ะ นี่ ให้หญ้าเปลี่ยนก่อนจังไม่ได้ตัด จังไม่ได้ตัดหญ้า มีควายมากินหญ้าให้ก็ไม่ได้ตัด แม่น มีควายมามาตัดหญ้าให้ เราก็ไม่ต้องตัด กินกิน เฮ้ยดังผดพวดปวดพวดปวดพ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 วด
ไปไกลมัน
พวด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 
เอ้ยสร้างกินขึ้นหรอ
ลุงน้อยอยู่ใส่ลุงน้อย เอาคือบ่ออกมา คือบ่ออกสัน ปีกายนี่อัน ขี้หยอดยอดยอด ปีนี้ย่างแล้ว ยงยงแล้วอันนี้ปีกายนี่หันได้ไหมปีกาย อืม อ้าวเล่ม เอา ตัวนี้ก็มีท้องอีกแล้วนี่ แม่องลึงตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็มีท้องอีก มันจะไล่เลี่ยกันได้ลูกนี่ ไล่เลี่ยกันเดือนสองเดือนได้เดือนสองเดือนได้ จนหลังเอ็นเลยกินหญ้า หลังจนเอ็นเทเล่ เห็นกระจกเลยเอากระจกมาตั้งไว้เห็นรูปเจ้าของเลย ส่องเบิ่งกระจก มันสิว่าหมู่ หมู่มันเนี่ยอาฆาตนะ เอ้า ควายทางไหนจะมายืนเบิ่งกูนี่สิว่าล่ะ มันเห็นในกระจกนะมันยืนเบิ่งอยู่ จะเอ จะ กินให้เรียบเลย กินให้เรียบเลยหญ้าน่ะจะได้เป็นแปลน เออ สองมือนี่เกี้ยงตับเลยเนี่ย สะใจหนาควาย อย่าให้มันเปลี่ยนเอาควายมากิน คัก เปลี่ยนโพด เปลี่ยนคักหลายสิ นะดังพดพด ไอ้ตัวเล็กไปไหนแล้ว ตองเก้าไปใส่แล้วเนาะ ตองเก้านี่เนาะคือประมาณกินหญ้าเนาะตองเก้านี่ ตองเก้าแม่ อมอ แม่ อมอแม่ อมอ อมอ อยู่ใส่ตองเก้านะ ควายน้อยนะ ไปไหนแล้วควายน้อยนะ ตองเก้านะ ก็ตองเก้าน่ะน้องตองเก้าน่ะ น้องตองเก้ากิน ไม่กินหญ้าไม่กินนมนอนอยู่ตองตองเก้า โอ้ยมากินอัน มากินหญ้าปานตัดอรส กินหญ้าปานตัดอะไร ดังพวดพวดเขียวมันแต่สีอันนั้นเนาะ เขียวมันแต่สีคมเนาะมันกัดดังพวดพวด พวดพวดพวด มื้อนี้ฮ้อนหอนค่ะฮ้อนหลายหลายมื้อนี้ มื้อนี้ฮ้อนหลาย เอาไปใส่ไปใส่ ไปใส่ไปใส่ไปใส่ คือกลับหลังหันบาดนี้ <laughs> กลับหลังหันเลยได้บาดนี้ <laughs> กลับหลังหันละ
กล้วยแกง
ฮะ
กล้วยแกง
ใส่ พอทางนั้นมือฝนโอ้ฝนสิมาแล้วฝน ฝนจะมาแล้วทางนั้น
โดนอีน้อยแกง
ฝนจะตกแล้ว
โดนอีน้อยแกง
ฝนจะตกแล้วค่ะตองเก้าไม่เห็นค่ะ
น้องของเก้า
แม่มันเดโอ้รู้มันเด เอาเมื่อบ่ เอาไปทางไหน ไปทางหลังบ่ มันขี้มันมันอันกลับมันกินทางพีอะไร ไปเมื่อ ใส่หมูทางไหนหมู ปรับเมื่อเมื่อเมื่อ ฝนสิตกห้ำ เท้าเมื่ออย่าบางอัน ตองเก้าน้อยมันสิฝนตกห้ำ ฝนสิตกห้ำตองเก้า โหเด
เข้ามาเข้ามาค่ะ
โหเดโหเดโหโหโห อ้าว อ้าวตองเก้าอยู่ไหนตองเก้า
สองเก้ากำลังมา
โอ้ยโอ้ย
น้องเปม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ให้ควายไปก่อนแล้วเธอก็ตามไป ถ่าตองเก้าก่อน
ไปหาสองเก้าก่อนเดี๋ยวเรากลับสองเก้า
ผู้เดป้าออกมามาขี่เลยพุ่นนะ โอ้ขี่ใส่งานแล้วขี่ใส่ทางทางเลย อันนั้นของไผ่น่ะกำลังมาผู้ควายกำลังมานั่นก็ดี ทางนั้นก็กำลังมาสวนกันเลยควาย ควายสวนกันเลยหัว
ตัวอ้วนยิ่งกว่าขี้ จูจูอ้วนมันท้อง ว่าดูงามันดิ มันยาวมากอ่ะ มันจะมันเหมือนมันขี้โอ้โห เลี้ยงอ้วนเลี้ยงไปยาก โอ้โหก็ตัวหนึ่งเหรอ
คนละเลนแม่นบ่ ไปคนละเลนซ้ายขวา คนละเลน
ธรรมดานะทักทาย
อันนั้นไม่ใส่คือสูง
เข้าไปเลย
เอา เตะ จะเอาไว้มาหันทำบ่
เออ
คือสูงคือดอก
จ้อยหัน
เออ กินหญ้าบ่พอติ
เออ เรียกธรรมชาติโพด
ผู้ใด ธรรมศาสตร์โพดติ ส่วนการถ้าปานหยัง ไปลบลบติลบลบติ
กี่ควายบ่มือ
ฮะ
ตองเก้าบ่มือ
ตองเก้าบ่เมื่อติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงขโมยเพชรไว้ที่โคตรหัวมึง